พี่พูดมาพี่พูดมาผมแปลเป็นอีสานให้
ได้
วันนี้
มือนี่
เรากำลังไปแม่กลอง
เอาสิไปแม่กลอง
ไปหาพี่บัม
ไปหาไอ้บัม
จะไปดูพี่ฉุยใต้ซ้อมมวยอยู่ที่บ้านพี่บัม
สิไปดูไอ้ฉุยซ้อมมวย
สิไปแล่
สิไปเบิ้ง
แม่เร็วสิไปเบิ้ง
อยู่บ้านไอ้บัม อยู่เฮือนไอ้บัม
มึงโดนแน่สัตว์
อยู่เฮือนไอ้บัมสิไปเบิ้งไอ้สุย
ไอ้สุย
A few moments later.
พี่บัมมันไม่มีเงินจะ
ไอ้บัมพี่
ไอ้
เพื่อนพี่สาว
กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Fight Club Thailand ด้วยครับ เอาละทุกคนไปต่อ
สวัสดีครับพบกับผมเป้ไฟท์คลับนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Fit and Firm ตาบัมจังหวัดสมุทรสาครแม่กลองนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะพามาพบกับหัวเรือบ้านใต้นะครับผมเป็นใครไปไม่ได้ชั่วโมงนี้ร้อนแรงมากพี่ฉุยใต้นั่นเองครับเดี๋ยวไปพบกับพี่ฉุยใต้กัน
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมันเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่นี่คือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่นี่คือ
และตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ฉุยใต้เรียบร้อยนะครับต้องสวัสดีพี่ฉุยกันครับผม ตอนนี้นวดน้ำมันอยู่เดี๋ยวไปคุยกับพี่ฉุยแต่อันนี้ให้เขานวดน้ำมันให้เสร็จก่อนนะครับ อันนี้น้ำมันอะไรพี่น้ำมันอโรมาใช่ไหม น้ำมันมวยฮะนวดน้ำมันมวยอยู่เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน วันนี้นะครับต้องบอกผู้ชมไว้ก่อนที่ต้องมาคุยกับพี่ฉุยใต้เพราะว่าพี่ฉุยใต้เนี่ยมีรายการชกครับผมในรายการกาลครั้งหนึ่งไฟใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เป็นอาจารย์บัมนะครับผู้จัดไฟท์คลับแม่กลองเนี่ยก็เป็นเทรนเนอร์ให้อยู่วันนี้เลยก็ต้องมาคุยกับพี่ฉุยนะครับผมพี่ฉุยนี้ย้อนไปหน่อยครับพี่ว่าเริ่มฝึกมวยซ้อมมวยเนี่ยเป็นตั้งแต่ตอนไหนพี่
ในคุกนะ
ในคุกเลย
ในคุก
ข้างนอกเป็นไหมพี่
ไม่เป็นนะไม่เป็น
ไม่เคยซ้อมไม่เคยฝึกเลยไปข้างใน
เคยเล่นตอนเด็กๆเลยแต่ว่าก็ไม่ได้จริงจัง
ไม่ได้จริงจัง
ก็ไม่ได้จริงจัง
แล้วถามหน่อยพี่ข้างนอกเนี่ยมีเรื่องต่อยตีบ้างไหมไม่นับแทงนะพี่แบบต่อยตัวผู้ชายแมนๆอย่างเงี้ยมีไหม
ต่อยตอนนั้นตัวไม่มี
อ๋อคือยกพวก
ส่วนมากยกพวกนะ
อ๋อ นี่พอไปข้างในเนี่ยพี่ซ้อมมวยสากลหรือมวยไทยพี่
ที่แรกผมสากลก่อนนะผมไป ตอนนั้นผมเข้าแข่งขันสากล
สากลมีแข่งขันด้วย
มี
เป็นไงพี่ได้รางวัลไหม
ตอนนั้นผมได้เหรียญทองระดับภาค
เหรียญทองเลยแต่ผมนึกว่าพี่เป็นแค่มวยไทยนะเพราะไม่เคยเห็นพี่ชกสากลนี่คือได้เหรียญทองเลย
ผมได้ทั้งสองแบบทั้งมวยไทยทั้งสากล
ได้ทั้งสองแบบเลยมวยปั้มมีไหมพี่
เป้อยากลองมาละ
เฮ้ยได้พี่ฉุยพูดอย่างนี้แต่ต้องมี เอาสักกี่ยกพี่คิดว่ากี่ยก
ร่างกายฟิตพอดีอะช่วงนี้
100 ยกไหวไหมพี่
อ่ะ
100 ยก
โอ้โห
ผมกะมา100 ยกวันนี้นะครับ แล้วพี่ชอบมวยไทยหรือมวยสากลมากกว่า
อืมได้หมดนะได้หมดได้หมด
ได้หมด แตกต่างไหมพี่ความเหนื่อยความเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
แตกต่างมวยไทยเจ็บกว่า
เจ็บกว่า
เจ็บกว่า
เหนื่อยกว่าด้วยไหม
แต่ก็มันกว่าเหมือนกัน
มวยไทยมันกว่าด้วยเจ็บกว่าเนี่ยพี่ฉุยก็หยิบ
คือถ้าสากลเราระวังแต่หมัดอย่างเดียวนึกออกไหม แต่ถ้าเกิดเป็นมวยไทยปุ๊บเราต้องระวังทั้งหลายอย่างแหละ
ก็ต้องแบบมีกำลังด้วยปั้ม
ใช่ไหม ใช่ใช่
คงเข่าระวังหมดแข้ง
ใช่
แล้วก็ย้อนไปอีกครั้งหนึ่งที่ พี่ฉุยชกเนี่ยชกกับใครนะพี่ปุ้มเจนเซ่นถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เป็นไงพอใจผลงานตัวเองไหมพี่ในไฟท์นั้น
ก็พอใจนะ
พอใจ
พอใจ
วันนั้นผมก็ไปดูที่พี่ขอบสนามเลยเชียร์โอ้โหมายกแรกแบบโอ้โหพี่ฉุยใสๆเลยพอมายกสองนี่เป็นไงพี่ความรู้สึก
เขาแก้เขาแก้เกมมาดี
แก้เกม
แก้เกมดียกสองนะปุ้มมาแก้มาดี
ไล่แทงเลย
ได้แทงเลย
จุกไหมพี่ถามจริง
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
ก็ไม่ต้องกินข้าวอะไรวันนี้
คือระบมไปหมดเลย
ปุ้มบอกว่าพี่น้องกันพี่น้องกันแต่ไตไม่ยั้งเลยอะ
แต่ยังพี่น้องกันยังไงแทงไม่ยั้งเลยแทงเป็นกบเลยนะฮะ แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
ทางบ้านอะไรก็ happy นะพูดถึงเราคู่เราสนุกเงี้ย
ใช่ใช่แบบสนุกมากต้องไปดูนะครับคู่นี้เรียกว่าน่าจะเป็นคู่ชิงด้วยซ้ำ
ใช่
แล้วก็มาในยกสามมี พี่ถือมีการแก้เกมไหมในยกสาม
แก้ครับแก้
แก้
ลักเล่บอกว่า ไอ้ฉากออกแล้วเตะ
ฉากแล้วเตะคือไม่ให้เขาคีบคอได้ เพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะกว่ามาเดินบทนี่คือเราเสียเปรียบ
เยอะ ต่อยยากนะวันนั้นเขาต่อยยากนะพูดถึงอ่ะเพราะเขาใหญ่แล้วก็สูงเนี่ยต่อยยาก
พี่ปุ้มเจนเซ่นนี่ไม่ธรรมดานะโหเข่านี่รู้เรื่องเลยนะครับผม แล้วไฟต์ต่อไปพี่ชกกับใคร
เสือดุสิตครับกับเสือ
เสือดุสิตนะครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งใน Fight Club Thailand นะครับบอกตรงๆว่าในไฟต์นี้เราก็ไม่รู้จะเชียร์ใครดีนะว่าพี่เสือหรือพี่ฉุยว่าเป็นพี่ชายทั้งคู่นะครับแต่ก็ปกตินะพี่กีฬามีแพ้มีชนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้คิดอะไรคือต่อยเสร็จก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมนะเกมกีฬามีแพ้มีชนะอยู่แล้วแล้วมีการเตรียมตัวมากกว่าเดิมไหมพี่
ก็เหมือนเดิมเลยครับ
คือซ้อมปกติไม่มีมากขึ้น
ปกติไม่มากเลย
ครั้งที่แล้วคือเหนื่อยคือหืดเลยไหมพี่
ครั้งก่อนนี่ผมว่าผมก็ซ้อมเต็มที่นะ
เต็มที่แล้ว
เต็มที่เลยคือผมรู้เลยก็ผมทำการบ้านไปตลอดว่าปุ้มซ้อมขยันซ้อมตั้งใจซ้อมนะแล้วผมตัวเล็กกว่าผมแบบก็ซ้อมเต็มที่อะ ซ้อมอะไรเต็มที่ผมเลย
คือไม่ชกกับใครคือไม่ประมาทซ้อมให้เต็มที่
อืม ไม่ประมาทไ
ไม่มีซ้อมมากซ้อมน้อย
ม่เคย
เหมือนกันหมด
ไม่เคยดูถูกคู่ต่อสู้ไม่เคยประมาทคู่ต่อสู้
confirm พี่ว่าเจอกับพี่เสือดุสิตเนี่ยเต็มที่
เต็มที่แน่นอนครับ
<laughs> พี่เสือระวังไว้นะพี่จุ๋ยก็เต็มที่นะ
เต็มที่ครับผมเต็มที่ผมอยากให้เกมออกมาสนุกอย่างเดียวแพ้ชนะไม่เป็นไรหรอกครับแต่ก็ต้องหวังชนะนะครับแต่ว่าผมอยากให้เกมมันออกมาสนุกนึกออกไหม
ครับผม
อืม
ใช่มันก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเป็นวันที่เท่าไหร่พี่ที่จะชกกับพี่เสือดุสิต
31เนี่ย
31 คือเลื่อนมาจากของเดิมถูกไหมพี่
สาม ใช่
มีการเลื่อนเป็น3เป็น30 แล้วก็ที่สนามราชดำเนินไงก็ต้องไปตามดูด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้มีช่องทางติดต่อพี่มีทำอะไรบ้าง TikTok
TikTok กับ Facebook
Facebook ทำคอนเทนต์อะไรบ้างไหมพี่
ยังไม่ได้ทำเลย
ไม่ทำรายการบ้าง YouTube พาไปเที่ยวภาคใต้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำรายการเล่น
อยากไปปะล่ะ
อยากอยู่ผมยังไม่เคยไปใต้เลยไปไกลสุดแค่ประจวบ
สาว สาวใต้เหมาะจัด
ถามจริง
จริง
เฮ้ย
เออ <laughs> จริงๆเดี๋ยวนี้สาวใต้น่ารักแล้วนะไม่ตัวดำเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
เหรอ
จริง
ทำไมเขาถึงไม่ดำแล้วพี่
เอามีครีม
และในที่พี่มาชกในรายการกาลครั้งหนึ่งไฟเนี่ยได้ข่าวว่าพี่ให้วัวให้ไก่ให้อะไรเขาไปหมดเลย
ใช่ครับ
ทำไมอะพี่ให้ทำไม
ก็เขาจะเอาก็ให้เขาไป
เอ้า ให้ไปเยอะไหมพี่
วัวก็100 กว่านะ
100 กว่าตัว
เออเปล่าแต่คือไม่อยากเล่ารายละเอียดอะไรมากแค่บอกเออให้เขาไปนะให้เขาไป
ให้เขาไปให้เท่าไหร่ก็
เอาไป
ไม่ ถือว่าให้ทำไมถึงให้เพราะว่าเราต้องมาซ้อมมวยอะไรเงี้ยพี่
ไม่ใช่มันคนละประเด็นกันเลย
คนละประเด็น
มันคนละเรื่องแต่ คือให้ไปก่อนหน้านั้นแล้ว
เฮ้ย เนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยพี่จุ๋ยอ่ะให้วัวให้ไก่ไปเพราะจะมาซ้อมมวยแล้วเฮ้ยใช่เหรอวะ เป็นแชมป์ คนละอันโอ้โหตายแล้ว ดี ใช้ได้น่าจะเอาเรื่องอยู่ ถ้าพี่ฉุยผ่านพี่เสือไปได้เนี่ยและพี่คิดว่า พี่สวายกับพี่เอ็มเนี่ยพี่ว่าใครจะน่าจะเข้ามาเจอพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เดาหน่อยได้ไหม
เดาอะ ความเป็นมวยต้องอยู่ที่เอ็มมันนะ แต่สวัยนี่ก็ยันซ้อมนะสวัยเนี่ย
ครับ ขยันซ้อมมีความตั้งใจมากนะพี่สวายนี่ไม่ธรรมดาผมนี่ FC เขาอีกคนเลยนะสวายเนี่ยแล้วถ้าให้เจอเนี่ยอยากเจอใคร
ใหญ่ อยากเจอน้องอ่ะ
อยากเจอผมได้พี่
<laughs>
เดี๋ยววันนี้ไหนๆไฟขับก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะขอลงนวมพี่ฉุยหน่อยนะพี่
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
เอาสักเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ผมให้พี่เลือก
แน่ ฟิตเปล่า ผมฟิตอยู่ทุกวันนะ
ผมย้วยเลยพี่
<laughs>
เอางี้50%พี่
ได้ได้
ไงเดี๋ยวก็ให้พี่ฉุยไปซ้อมก่อนไปวอร์มให้หมดแรงก่อนแล้วเดี๋ยวเจอผม
ไม่นวดน้ำมันรอนานแล้วเนี่ย
โอเค งั้นก็พร้อมเลยได้เลย ไป อันนี้เลยเหรอ
ไม่ไปเข้าคุณบางไงเดี๋ยวไป
พี่บัมเล่นน้ำท่วมอย่างเงี้ยเล่นอะไรดู เล่นหนู
นี่เขาก็ลองเรียนผ่านแล้วพวกนี้กัน
ผมเป็นกระสอบทรายแห่งไฟขับพี่
ใช่
โอ้ยโอ้ย
มา
เอ้ย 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 เอ้ย
เวิร์กไปขับครับ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เขาขู่ใครออกเสียงขู่ใครเนี่ย
หน่อยหน่อยหน่อย
เฮ้ยปาก
5 วิ 5 วิ
ไอ้หนุ่มนม
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ยัง
ไม่คุย ยังไงต้องคุยแล้วจากจังหวะเนี้ย
เอาไว้ค่อยคุยได้ไหม ดีผมไม่ค่อยอยากทำพี่ฉุยมากนะ เห็นกันอยู่หลักฐานก็มี
ดีเหรอ เมื่อกี้ต่อยกี่เปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้ประมาณ 2%
2%
ของเราเหรอ 2%
ของเขา จบไปแล้ว ต้องมาคุยกับพี่ฉุยว่า เดี๋ยวพี่ฉุยเขามีรายการซ้อมผมก็เลยยกเดียวพอพี่ฉุยเดี๋ยวพี่ฉุยจะเหนื่อยเป็นไงบ้างพี่ฉุย
ไม่จริงๆมันต้องอีกยกนะ
ต้องอีกยกใช่ไหมเดี๋ยวตากล้องต่อยแทนผมแล้วกัน
ไม่ลงเรือ3 ยกไง
3 ยกโอ้ผมไปแล้วยกแรกผมไปแล้ว โอเคยังไงก็จบแล้วนะครับเดี๋ยว พี่ฉุยมีช่อง TikTok ใช่ไหมพี่ Facebook แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นมาให้นะครับผมติดตามพี่ฉุยกันได้คนใต้รักจริงนะครับผมแล้วก็30นี้พี่
31
31ขอโทษที31ราชดำเนินนะครับผมชกกับเสือดุสิตยังไง
มันแน่นอน
มันแน่นอนฝากติดตามเต็มที่
ครับต่อยเต็มที่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Fight Club Thailand ด้วยครับเอาละทุกคนไปต่อ